ก่อนที่เราจะไปมองข้ามช็อตนะครับว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยมีโอกาสที่จะโดนยุบพรรคหรือเปล่าหรือสสทั้งหมด 44 ท่านที่เคยได้ร่วมกันเซ็นชื่อเพื่อจะไปแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เนี่ยจะมีสิทธิ์โดนปปช.ลงดาบว่าผิดจริยธรรมหรือไม่ย้อนกลับไปก่อนว่าจริงๆเลยผู้ร้องเนี่ยเขาร้องอยู่2ผู้ถูกร้องในผู้ถูกร้องที่1นั่นก็คือคุณพิธาในฐานะหัวหน้าพรรคณตอนนั้นและเขาร้องพรรคก้าวไกล ว่ามีการไปยื่นแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นี่แหละใช้สส 44 คนไปยื่นต่อสภาซึ่งณขณะนั้นเนี่ยทางท่านชวนไม่ได้เอาเข้าสภานะ เพราะท่านชวนมองเห็นว่าเอ้ยมันอาจจะผิดรัฐธรรมนูญ ประเด็นก็คือ หลังจากนั้นเนี่ย พรรคก้าวไกลก็ใช้ประเด็นนี้ไปหาเสียงต่อศาลมองหลายมิติมากเพราะผู้ร้องเนี่ยเขาร้องว่า ทำการนี้เพื่อที่จะไปหวังผลต่อในเชิงการเมืองและดำเนินการอยู่อย่างต่อเนื่อง เขาก็ไปไล่เลียงเลยว่าการหาเสียงเนี่ย มันกระทบกระเทือนต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างไรบ้างซึ่งศาลก็ไล่เลียงกันมาเป็นข้อๆพฤติการหลายๆอย่างที่ส่อให้เห็นเจตนาของทางพรรคก้าวไกลเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วมันมีพฤติการแวดล้อมยังไงเช่นสสในพรรคโดนคดี เรื่องของ ลดทอนนะครับหรือแม้กระทั่งการเขาศาลมองเห็นว่าการที่ไปใช้นโยบายในลักษณะดังกล่าวเนี่ย แล้วในเนื้อหาของการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เวลาที่เราหาเสียงเราต้องบอกถูกไหมว่าเราจะหาเสียงจะแก้แบบไหนพรรคก้าวไกลเนี่ยแก้ในการลดโทษนะครับ ลดโทษต่อการหมิ่นองค์พระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็ สมเด็จ พระราชินีองค์รัชทายาทและผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ก็ลดหมดนะครับ เขาก็ต้องอธิบายถูกไหมการอธิบายในลักษณะดังกล่าวเนี่ยเปรียบเสมือนการดึงสถาบันเนี่ยเข้ามาอยู่ในการเมือง ซึ่ง องค์สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยจะต้องเป็นกลางทางการเมือง และจะต้องไม่ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการ หาเสียงเพราะจะกลายว่าท่านเนี่ยเป็นคู่ขัดแย้งของฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ทำนองนี้ศาลเนี่ยก็ลองมองหลากหลายมิติมากนะครับเลยกลายมาเป็นคำ วินิจฉัยดังกล่าว ประเด็นก็คือช็อตที่2และช็อตที่3เนี่ยมันมีประเด็นอยู่ว่า พรรค ของพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาไปยื่นต่อกกต.ก็คือคุณเรืองไกรเนี่ย จะไปยื่นในวันพรุ่งนี้นะครับ ขัดว่าอันเนี้ยเข้าข่ายยุบพรรคได้ไหม ในความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยถ้ามองในการยุบพรรคเนี่ย มันมีโอกาสมากกว่าที่จะไปยื่นต่อปปช.เพื่อสอบจริยธรรมเนื่องจากว่าการที่สสทั้งหมด 44 คนเนี่ย กระทำ ยื่นกฎหมายเนี่ย มันไม่ได้ผิดนะ และศาลรัฐธรรมนูญก็ยังชี้ชัดอีกว่าการที่จะไปแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ทำได้เลยแต่ต้องทำตาม กระบวนการ ซึ่งไอ้ตามกระบวนการอะพรรคก้าวไกลเขาก็ทำไปแล้วไงในการเซ็นแล้วก็ยื่นส่งสภาแบบนั้นเนี่ยไม่ผิดเพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะไปเอาผิดด้านจริยธรรมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 44 ท่านเนี่ยไม่ได้นะครับแต่ในส่วนของทางพรรคก้าวไกลอ่ะ อันนี้ 50-50 อันนี้ความเห็นส่วนตัวของเรานะแต่ในการยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ ยุบพรรคเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะส่งผลทำให้กรรมการบริหารพรรคณขณะนั้นเนี่ย หมดอำนาจ ต้อง หลุดออกจากทางการเมืองอะประมาณนั้นอะโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองประมาณนี้ ซึ่ง ก็10 ปีนะครับก็โดนตัดสิทธิ์ทางการเมือง10 ปี มันแป๊บเดียวแหละ10 ปีอะ แต่มันก็นานนะมันก็ไม่ควรเกิดขึ้นนึกออกปะ ก็ต้องดูนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรเนาะแต่ว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะผูกพันกับทุกๆองค์กร ประเด็นของเราก็คือว่าการวิพากษ์วิจารณ์ศาลอาฆาตมาตร้ายเนี่ย <laughs> โดนจับนะเธอมีโทษปรับโทษจำ หรือไม่ก็ถ้าอ่อนๆก็ศาลก็เรียกไปตักเตือนนะแต่ว่าในความรู้สึกเราอะ เราฟังที่ศาลท่านวินิจฉัย ประเด็นต่างๆอะ1 ชั่วโมงเต็มอะเราก็จะรู้ว่าท่านไม่ได้ตัดสินแค่เพียงมิติเดียวเนาะ มันมีหลายองค์ประกอบทำให้กลายเป็นคำวินิจฉัยที่ปรากฏในลักษณะเช่นนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยหากแยกส่วนออกมาการกระทำต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ผิด เลยซะด้วยซ้ำเช่นการไปประกัน นักโทษม.112 หรืออะไรมันก็เป็นเรื่องที่ทำได้แหละไม่ได้ผิดนะเพียงแต่ว่าพอมันรวมกันอะ อาจจะไปหาเสียงด้วยโพสต์ใน300นโยบายไปพูดบนเวทีดีเบตไปแปะสติกเกอร์นู่นนี่มันรวมมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ นึกออกเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เรา รู้สึกก็คือ สิ่งที่เราเป็นห่วงเนี่ยคือเป็นห่วงเรื่อง44สสนั่นแหละ มากกว่าการโดนมากกว่ายุบพรรคก้าวไกลเพราะในมุมของเราอะต่อให้พรรคก้าวไกลอะโดนยุบอะ ก็ตั้งใหม่ได้ ก็จะมีคนไหลเข้าไปด้วย แบบใหม่ๆ แบบเท่ๆฉลาดจีเนียสเราในมุมของเราเรารู้สึกว่าคนที่จะเข้าไปในพรรคก้าวไกลอ่ะเขารู้อยู่แล้วว่าพรรคก้าวไกลอ่ะ แบบไหนเป็นแบบไหนมีสไตล์แบบไหน คนที่จะเข้าไปร่วมอุดมการณ์อ่ะเขาก็รู้สึกว่า โอเค เขาอยากเปลี่ยนแปลง ในมุมนึงเนี่ยเราก็รู้สึกว่าณขณะนี้เนี่ย ก็ต้องจับตาการเมืองอย่างใกล้ชิดเนาะเพราะว่า มันก็ ค่อนข้างถ้าเป็นคอการเมืองก็เรียกว่าตื่นเต้นทุกวินาทีนะทุกช่วงเวลาหายใจ อ่ะเอาเป็นว่าถ้าใครกำลังติดตามการเมืองอยู่ก็สามารถติดตามได้นะซึ่ง อีกเรื่องหนึ่งที่น่าติดตามก็คือ เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนาะ การ ทำงานของกรรมาธิการ เรื่องของการเอาทรัพย์สินของกองทัพกลับเข้ามาสู่ ระบบอะไรต่างๆการเข้างบประมาณวาระ2หรือแม้กระทั่งเดือนเมษายนจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ แล้วก็ปลายเดือนก็จะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นอันนี้ก็ต้องติดตามดูกันดีๆนะครับอ่ะสำหรับคอการเมืองก็ประมาณนี้สำหรับการ พูดคุยกันของ หลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีการตัดสิน